นี่ครับต้องเป็นอีเลียอีเลียจั่งซี้แซ่บ
อืม
เข้มข้น
แกงยอดอ้อยมันต้องให้มัน
โดดน้ำ
โอ้
ถ้วยเดียวพอแล้วเออ ที่นี่แกงปลาครับ ปลาตะเพียนแกงส้ม ใส่บักขามอ่อนบักกอกกอกบ่ได้ใส่บ่แม่
เนาะ
ใส่มะเขือเทศครับขาม นี่แหละของที่แซ่บมะเขือเทศแล้วก็ผักชี หอมบัว สดน้ำร้อน แล้วก็ตำแจ่วบักกอกครับ แล้วก็มีส้มผักเสี้ยน ใส่แป๊บนึงครับเดี๋ยวกินให้เบิ่ง
เอาก็มาหักเสยอยู่
ปั้นหันแล้วมีแนวกินแล้วบ่มีคนป้อนโอ้ยนั่นนี่ ตึงอาบน้ำมาแล้ว เอ้าเอ้า
น่ารู้จักเรื่องของเจ้าของ
โอ้ย นั่นบ่ให้ผมกินข้าวอิ่มก่อนว่าซั่นเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้อยู่
หอมแต่แก้ม
อืม
มีประโยชน์หยัง
<laughs> ข้าวก่อนว่า ครับ
เพิ่นบ่รู้ความอยากอีแม่
ข้าวแลงมื้อนี้ครับ แกงส้มแบบอีสานครับแกงส้มปลาตะเพียน แจ่วบักกอกครับ
มาพอแล้ว
หนาว
แล้วก็ แกงยอดอ้อย
เดี๋ยวแม่ไปใส่หมดเนาะ
ส้มผักเสี้ยนครับ
เดี๋ยวแม่ไปไหนหมด
แล้วก็ทอดปลา
ลูกก็อยาก
แห้งครับปลาซิวแก้วตัวใหญ่ปลาซิวอ่าวไหมล่ะตัวนี้ใส่กรอก
กินได้ เดี๋ยวน้องไปดาว
เอ้ามาขวากินแล้ว มันหิวซั่นบ่วันนี้นะ ปั้นหิวเด้อนี่ เอาอยู่บ่ปลานี่ ปั้นกินปลาบ่ ครับเอา มาที่นี่ เออ ซิมครับที่นี่ซิมแกงส้ม แซ่บบ่พ่อ เอาแม่นเย็นก่อนเด้อนี่ กินก่อนบ่ได้แซ่บเด้อ
ไม่แข็งนะ
ก้างหลายเด้อระวังเด้อปลานี่ ถ้ามันแซ่บ ก้างน้อยมีแต่ปลานิลอย่างเดียวครับซุมื้อนี้ก้าง เก่าครับ นี่เหรอครับ เมนู
ตัวว่านี้ ไม่รู้หรอกนะ
ไข่พร้อมอยู่บ่แม่
อ่า
ไข่พร้อมตัวนี้
มันก็บ้าเหมือนกันค่ะ
ทั้งไข่ทั้งขี้มัน
หน่อยอ่อน
มันสงสัยนะมันขม
ใส่ขมอยู่บ่แม่
มันสด
เหลือ บ่ขม ตำแก้วบักกอกนัวๆส้มๆรสฝาด หอมๆคือแบบ ครับ เมนูอีสานอีกอันนึงครับ
มาลูก ท้องหลาวแล้วนี่ลูกหลาวตีแล้วเนาะ
แกงยอดอ้อย
ถึงมาลูกมา
เด็กเต็มหม้ออยู่ครับเครื่องหม้อ
ตรง
เลี้ยงถ้วยหนึง
ห้อง
ครับทุกคนครับสุดยอด ครับ ปลาซิวเอาแห้ง แห้งทอด ทำแก้วประกอบพึ่ง สุดยอดเท่านั้นครับ หนาวบ่แม่
เอาอาบน้ำ เราเอามาจะเปียกก่อนนะ นี่บ่
เพิ่งบ่แล้วแม่
นักอิหยังดอกอันนี้ก็ได้ กินบัดได้สมัครบัดนั่น
ครับอีก บ่ได้เยอะ ลูกโดดเผ็ดคักแม่ว่า ลองเบิ่งจักลูกก่อนนะ
อืม
หลงถีบบ่
อืม อืมจ้าค่ะ
ชอบมาก นี่เอาแซ่บครับ
โอ้ยแค่นี้ผสมเนาะ จ้ะ
ครับแซ่บมากครับ แกงยอดอ้อย มะเขือเทศตึงครับ ดอนมะฮั่นตึงครับ อื่นพอดีครับ
ต้องห้องแม่คัน แม่คันสมพัก ขายสามหมอนี่ตีตลาด มันย่องนะ
ลูกโดดน้ำเลยหนึ่ง
มันซื้อตลอด พรสวรรค์น้องสัน หากิน
แซ่บกรอบแซ่บนัว
โอ้ เด้อแฟนคลับเอ้ยมากินแกงหน่อไม้ แกงยอดอ้อย
ครับอันนี้ครับหมูนี่ถีบ แซ่บอยู่แนว
จ้ะ ที่เห็นจะเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ คนข้างบ้านเขาไปหาหน่ออ้อย เป็นแม่ลูกอ่อนไปบ่ได้เขาไม่กิน
บ่
แซ่บแซ่บ บ่เป็นคือตำส้มๆ ก็ยังแซ่บอยู่
ศิลปิน
น้ำมันบ่เหลือแม่น้ำแกงปลาเนาะ
งั้นนี่หมอนหลาย มันกลางแล้ว
ละลายน้ำกลางครับต้องระวังกินปลา แซ่บมาก แซ่บแซ่บ ซิวเอาครับ จำแค่บักกอกขึ้น แซ่บได้กินยังกินแรงมั้งแม่แซ่บ
หมอข้างหลัง
มาเปิดเบิ่ง
เดี๋ยว
เขาเฮ็ดกิจกรรมนะ
เดี๋ยวมาเปิดดูเดี๋ยวตั้งกล้องแล้ว
นี่เวลาอ่านหนังสือบ่ได้แม่ผม มันสิไปสอบ
ต้องได้หลายแกงส้ม แจ่วบักกอกก็สุดยอด
หมอมากหมอมากก่อน หมอ นี่จะพี่ สมัครงับนะ
มาทั้งขาดนะมาทั้งดำ
ไม่ทำ
ตัดมาตั้งน้ำ
เป็นจำได้
น้ำได้หลายตัวแม่นั่นสดแซ่บ เดี๋ยวรีโมทมาผ่อนทีวีลงมาเถอะพ่อ
ตัวยาว ยุ่งจังได๋คือดื้อแท้ เขากินคนหนึ่ง แล้วพูดถึงนี่
โอ้ยมันจะกลาง ไปบ่รอดกลาง
แต่กลางแม่ว่า
ลูกแขกยังนอนไม่ได้เลย
หวาน เติมน้ำ
อยากภาษากลาง
เออแซ่บ
หมอก็มีแต่หมองาม
หมอทานเนาะ
เปิดแสบให้แม่มันกิน ทำเมนูอะไรได้คลิปอย่างแน่
อืม
คอไว้ คอ
ให้แตกให้แตก เป็นหมกหน่อไม้ว่าน เฮ็ดหมกหน่อไม้ในวิธีการถ่ายเขา หมกหน่อไม้สูตรผู้ไทย
มันเป็นตอน โอ้
บกแล้ว ยังมันบก
กินบ้างละบ่เนี่ย
แล้ว
กินแต่แกง แซ่บเลย ขายในตลาดแล้วก็ต่ำมันนะ คือไทย
วันที่ข้าง
โอ้โห
ดอกเนี่ยเขาดอกแซ่บๆนัวแบบ
อืม
มันจะนัวสิ หน่อไม้มันแตกออกมามันจะนัวแซ่บ
อืม
มักอยู่มันมุนแต่ว่าคันเฮ็ดแซ่บ เหมือนปั้นแบบนี้
อืม
ครัวไทยสมัยใหม่ครับ
เราไปปั้นอย่างทุกมัน มันบ่ปั้นแต่ยานาง
ไปแล้วของตัวของ อืมลูกก็กินหมดเลย อืม
ข้าวมันก็ไปกินทุกเที่ย
บ่อิ่มเลย
ผักปลาซิวตัวน้องไทย
เวลาหิวบ่ลูก แม่คมไปกัดไปกินอีก
แม่เฮ็ดรถ
เขาก็กิน
สิกินก็ได้ตัว
สอง
ยังสุกคนก็ฝากไม่กินเนาะแต่ว่า บ่เหลืออยู่บ่ให้หลายหมกเลย
แม่ปั้นแต่มันสุก
ธรรมดาเขาตำใส่กันน้ำกันเบิดแม่นบ่
อืม
ผักสะงอกสะแงะถ้าซุมื้อเขาเจ้า
ตำแหนมกันเบิดผู้ไทย
เจ้าว่าใส่เป็นใบ เอ้ามาอีกแล้ว บ่ไม่บ่อิ่มบ่
ข้าวหิวบ่ลูก
อืม มาขอกินอีกแล้ว
อืมหวานเลย
แสบมาแล้วถึง ใช่ครับเปลี่ยนมา เขาอิ่มอยู่บ่ หึ อิ่มอยู่บ่ ได้ยินเสียงแสบบ่ ได้ยินเสียงแสบไหมโทรทัศน์โทรศัพท์บ่
อืม อืม มาได้สิโกงแม่งได้กับบ่นก มาสิหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า มันหวัดดีสวยๆเขาเฮ็ดเด้อ อายเขินนี่บ่เฮ็ดเด้อ ยกมือไหว้ไปไปมือมัน เอามาคือตอนนี้หมอว่ามัน
บ่
ถึงเพิ่ม เอามา
เอาครับ
นี่บัดกินเบิด บ่กินเบิดหมาบ่อยู่
ปลาซิวเบิดว่าไง แซ่บปลาซิวไหม แซ่บทอดปลาซิวครับ กับแจ่วบักกอกสุดยอด
เป็นต้มสังหารหัวเติม
บ่ แซ่บอีหลี
มันไม่พอกินแล้วเราก็หอบไป
ปลานั่นแหละมีประโยชน์ หนองมันมีก้างเลาะหน้าท้องมัน
ได้สิกินแต่เห็ดกับหน่อไม้เลย ไปหาหมอก็คือ
ปลามีประโยชน์
ปลาขึ้นเชียง
เนาะ แต่มันมีก้างนะ เฮ้ย เซ็งกันบ่ เซ็ง
ตาเขาเดียวลูกหลาน แล้วเดี๋ยวให้แม่หากินนะ
ย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่ปั้น นอนแล้ว ชิ้นมันเริ่มเทิ่มเลยที่นี่ เขาเลี้ยงขายบ่แม่
มันมาทำแบบนี้
ช่างว่าเขาเลี้ยงดีเว้ย มันยังไง เลี้ยงมันอยู่ว่าไงป่ะเลี้ยง
มาน้ำกัน
ไข่ว่าแซ่บ
เอาตัวง่ายๆไว้สองตัวเด้อบ่เนาะ ยามหนาวโอ้ยยายก็ลืมเจ้า แต่ว่าเหลืออยู่ดอกมึงว่าโอ้
สาวเพิ่งขึ้นมา
ก็บ่ได้เสียหยังหาตรงปืนค่ะ แม่
ของยายกับของหลานคือกัน
โอ้
ตัดเองเลยครับ
เสียผ้า
อืม
เป็นคนมาใหม่ที่เกิด เวลาจะนำนม เวลามันจะตำนม คือว่าได้มันจะไม่จุ่มน้ำกันวันเดียวล้างน้ำเลย
พิษแต่เฮ็ดเผ็ดผู้ไทยได้น้ำหมูน้ำไม้ไปคือกัน เผ็ดเผ็ด เอามันคือละ จะบ่แซ่บเด้อ เผ็ด
มันเผ็ดจัดจ้าน
ที่จริงน้ำไม้เขาบ่เฮ็ดเผ็ด มันกินได้มันจะบ่เผ็ด บ่เพิ่นนี่โอ้ยเผ็ด
หัวกลางนั่น กลางหลายครับ
ปลาขาวมันกลางหลาย อยู่หางมันยังหลาย
ชอบกรอบๆอย่างเดียวเลยซุ่ม ปลาแห้งทอดกรอบกินได้
บ่พากันกินส้มผักเสี้ยนเหรอ
กิน
ให้เรากินครับ
ที่เด็ดครับ
กินพอไปข้างคำสองคำ อยู่ทันได้กิน ทำบ่เมาหรอก เมาหรอกได้การแล้ว
ไม่เดียว ทุกปั้น
หิวข้าว
นอนกับว่านอน
เอาลูก
ย่างหน้าย่างหลัง
โอ้ย
กินบ่อิ่ม
นั่งลงลูกนั่งลง
หวานครับแบบ
ไปให้ของบางอย่าง
เขาเลยครับ หมูสุกหวานครับ ไผวะ บ่อิ่มซั่นบ่ บ่อิ่มเว้ย เจ๊ก็ปั้นใหม่นะปั้นรอกินข้าวอยู่นี่ ให้ตึงอิ่มเถินเว้ย เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย